ขึ้นเกิดอะไรขึ้นลูกสาวสั่งแหนมเนืองมา ตั้งสามชุดไม่รู้เอาไปให้ใครปลาล้ำปลาเหลือ รู้ว่าแม่ชอบอะนะจะสั่งชุดเดียวนางไม่แน่นะนั้น สามชุดค่ะนู่นค่ะ ชุดใหญ่น่าจะไปข้างในสองชุดของแม่ชุดนี้หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยชุดพอๆกันเลย สามชุดพี่น้องเอ้ยกับข้าวก็ยังเต็มโต๊ะอยู่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ตรงนี้อยู่เลย นางอาบน้ำเดี๋ยวจะคืนนี้มีเรื่องเมาส์ คืนนี้จะมีเรื่องเมาส์เผานางประมาณนี้นะ สั่งแม่แม่แม่ตะโกนบอกแก๊ปมารับของด้วยนะเอ้าคิดว่านางสั่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบัดช่อหมูบัดช่อ เดินไปก็ไม่ไหวปวดขาทุกท่านนะก็เลยเรียกให้แก๊ปน้องก็เดินเข้ามาส่ง อือหือ แหนมเนืองเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางมาก่อนเราไม่กล้าแตะนะไม่กล้าแตะว่านางจะไปให้ใครเราไม่กล้าแตะเด้อ รอก่อนรอแป๊บหนึ่ง ตามชุดเลยอ่ะ นี่ ตามชุดเลยอ่ะพอดีแล้วมานั่งตรงข้างนอก เนี่ยยังไม่ได้เก็บเหรอลานโล่งๆตรงเนี้ยนะ นี่เลยรอแป๊บๆเดี๋ยวนางมานางอาบน้ำเดี๋ยวคืนนี้ถ้าคืนไลฟ์สดจะเผานาง ถ้านางอยู่นางนางคงไม่อยู่ละนางคงจะไปร้าน ร้านพี่สาวนางนู่นน่ะนะที่ที่แอดผ่านมาตรงหน้านิคมนะ เขาจะไปมาหาสู่กันตลอดตลอดเออ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนางนะนางจะเอาให้ใคร คงใส่บ้านตาแล้วก็บ้านน้องน้องชายนางอ่ะเออแล้วก็แม่แค่นั้นแหละ สงสัยนางจะไปข้างนอกแหละ เมื่อกี้ชวนไปในบ้านบอกไม่ไปแม่โหลดคลิปประมาณนี้เนาะ ดูเนอะ แต่ผักนางก็ชอบผักโน่นนะที่กินที่เชียงใหม่นางจะเรียกไปกินตลอดประมาณนี้ แต่ของแม่ แต่เอ๊ะของเราน่าจะชุดเล็ก นางน่าจะอันนี้น่าจะชุดบ้านตากับบ้าน น้องสาวข้างในนู่นน่ะนะ นั่นเลย เนี่ยมาที่ไรนะบอกว่าไม่ไม่ต้องแม่ขอตังค์ไว้ซื้อนะนาง ตวาดใส่แม่เลยนะทุกท่านค่ะ นางจะเป็นคนแบบนี้เด้อถ้าดูแลก็จะดูแลทั้งตาทั้งยาย เบรกไม่ได้นะห้ามไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะนะแหนมเนืองเจ้าเนี่ยเราชอบอยู่ เมื่อกี้นางก็ตะโกนคิดว่านางไปซื้อหมูบัดช่อมาไงก๋วยเตี๋ยวหมูบัดช่อเส้นเล็กที่นางกินตั้งแต่เด็กจนนะ เรียนจบจนถึงไปทำงานเนี่ยนางมาทีไรนางก็มาขอเรา ป้าติโท ขอนั่นนู่นค่ะเอาชุดใหญ่ให้แม่แล้วไปนู่นแล้ว ใครไม่รู้ไปนู่นน่ะนะจะไปกินไปกินเลี้ยงรุ่นที่เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวมีคนมารับไปกินเลี้ยงรุ่นค่ะแค่นี้เด้อให้ดูแค่นี้เด้อหิวแล้วนะลูกซื้ออะไรมาให้ แม่รู้ใจลูกลูกก็ต้องรู้ใจแม่นะคะนี่ค่ะ นางไม่พลาดนะคะนางไปไปทานเลี้ยงรุ่นนะที่เชียงใหม่ล่ะเย็นนี้นะคะแล้วนางก็จัดให้แม่รู้ว่าแม่ชอบผักเมนูผักผักนะ เมนูอะไรไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะแม่นมชีวิตเรียบง่ายว้าวนี่ค่ะที่เมนูที่แม่ชอบชอบชอบนะสมัยนางเรียนอยู่ที่เชียงใหม่นี่เลยเอาพาแม่ไปทานตลอดนะเราไปเจอกันเราก็ไปร้านนี้ประจำนะคะ โอเคไปดูกันค่ะมีอะไรมั่งเนาะ โอเคนี่รู้แล้วว่ามาทำอะไรวางไว้ตรงนี้นะคะไปเปิดดูค่ะ มีดมาไหมโอ้มีดอยู่ตรงนี้พร้อมละไม่ไหวค่ะหิวแล้วค่ะพอดีกับเวลาด้วยเนาะ มาทานด้วยกันค่ะนี่ค่ะชุดใหญ่เลยนะคะ นางบอกนางตักชุดใหญ่ให้เลยนะคะ แต่ถ้วยถ้วยเล็กๆเราไม่มีเราก็จัดไปตามอัธยาศัยเราเนาะจะประมาณนี้นะคะ อะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อทุกท่านค่ะ มันหิวแล้วนะคะมันหิวค่ะ จ้า จ้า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  ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องนะคะไม่ต้องค่ะแม่กำลังจัดระเบียบของแม่อยู่นะคะโอเค น้องคะ ความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ เอ๊ะเราจะเอาอะไรดี เอ๊ะ เอาถ้วยนี้ละกันเนาะ อันนี้ไงเขามีนี่แล้วไง เออ หกซะเนาะ โอ้ยมาอยู่ใกล้ๆเราว่าเจอแล้วว่า โอ้ยกว่าจะนั่นได้พี่น้องเอ้ยไม่เหมือนอยู่ร้านเนาะที่จริงอะสั่งมากินบ่อยๆนะอย่างเงี้ยบ่อยแล้ว บ่อยแล้ว แต่ถ้าถ้าของลำพูนอะไม่อร่อยแต่ต้องเป็นต้นฉบับนู้นน่ะนะ ใกล้ๆกับหาอะไรเขานู่น แม่รู้ใจลูกลูกก็ต้องรู้ใจแม่เป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมล่ะ อือหือพี่น้องเอ้ยเราต้องผสมทีเดียวเราไม่มีถ้วยเนาะ มาค่ะ ทีเดียวทีเดียวเลยค่ะ ป้าให้ทีเดียวไม่ต้องหลายคนแล้วเนาะ มีทุกอย่างทุกอย่าง อุ้ยขอโทษที อือหือ นี่ ของโปรดค่ะนี่ เห็นไหมคะ โอ้กินให้หมดหมดชอบกระเทียมด้วย กล้วยดิบนะกล้วยดิบไม่ขาดกล้วยดิบแบบกินเยอะๆนะเนี่ย นี่ฮะโอ้สำนักงานก็เคยสั่งเอามากินนี่นะ เอ๊ะเขาน่าจะมีมะเฟืองอะมะเฟืองอ๋อมะเฟืองมีมีอันนี้แตงกวา อือหือพริกน่าจะมีพริกสุกนะแถวแถวเชียงใหม่เห็นไหมพริกกับพอขาดตลาดแล้วเขาจะมีพริกแบบ ไม่สุกอ่ะเดี๋ยวจะไปเอาในตู้เย็นมาพริกแดงๆนะโอเคนะคะ โอเคค่ะ ไปไปไป จัดการตัวเล็กตัวน้อยก่อนเด้อ มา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 เร็วเร็วเร็วอ่ะ มาเร็วมาเร็วมาอ่ะเร็วอ่ะ เร็ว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  ก่อนอื่นโอ้ยทิ้งไว้ตรงเนี้ยเหรอไม่ได้ด็อกไว้เหรอป้าทีโทพี่น้องค่ะขอโทษทีเด้อ คิดว่าด็อกไปแล้วขอโทษขอโทษ ขอโทษค่ะ ตรงนี้ใส่ตรงนี้เลยนะขี้เกียจไปเอามาหลายอันละ โอ้ยทิ้งไว้ตรงเนี้ยเหรอ น้องๆเขาอยู่เมื่อกี้ไฟดับ เขาก็ไม่ใส่กันร้อนหรือเปล่าไม่รู้นั่งหลบอยู่ตรงนั้นน่ะนะ โอเค เดี๋ยวเราขยับเนาะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ผักตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ก็แช่ไว้ตรงนี้นะค่อยๆกินไปละทีละนิดละนิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะผสมโอ้ยผสมน้ำจิ้มสิตรงนั้นอะ จะประมาณนี้อ้าวไอ้พลอยเพลินตามตูดเรามาอีกแล้วตามมาทำไม ลูก ตามแม่มาทำไม ทำไมไม่อยู่กันตรงนู้น แหนมเนืองอุ่นๆอยู่ค่ะทุกท่านค่ะ ทุกอย่างยังอุ่นๆใหม่ๆอยู่นะคะ สักกี่ชิ้น เอานางเอาชุดใหญ่ให้เรา โอ้เจ็ดชิ้นน่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ขี้เกียจถาม ถามไม่ได้นะนางตวาดใส่นะ มานี่ กินด้วยกันค่ะทุกท่านขามาเด้อคำใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ๆไปเลย สามชิ้นเนาะหิวนะคะ ช่วงนี้หิวค่ะ ป๊าบป๊าบก็ให้ มือเหี่ยวๆนี่แหละทำอะไร ชอบกินผักนะเอาเล็กๆดีกว่า ชอบกินผักไม่งั้นผักไม่หมดเครื่องเคียงอ่ะจะกินให้หมดนะตรงนั้นชอบเนาะ เราต้องเอาชิ้นเล็กๆดีกว่าเออครบหนึกๆกันเนาะชิ้นใหญ่ก็ไม่ไหวดิ กินไปนั่นไปเนาะเผลอๆตะเลิดถึงนู่นสองทุ่มนู่นนะนะ จะประมาณนี้ แขกไม่ได้รับเชิญก็มาแล้วเด้อไม่ชอบนะแขกที่ไม่ได้รับเชิญอ่ะ อืมเผลอๆนางจะกลับมากินหรือเปล่าไม่รู้แต่นางไม่ชอบเลยถ้าอะไรเหลือแล้วอะถ้านางกลับดึกอะพวกเนี้ยนางจะไม่แตะเลยนะ ของถ้าข้ามคืนแล้วนางจะไม่แตะนะ ของแม่โดนตวาดทุกครั้งเลยนางก็ตวาดทุกครั้งเลยนะ ของเหลือไปกินทำไมนู่นนี่นั่นเอออันนี้เรื่องจริงเราต้อง นะ สองชิ้นก่อนนะพวกท่านค่ะ สองชิ้นแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่แล้วเนาะเราจะกินไปยาวๆน่ะนะ ผักก็เอาถุงหนึ่งเนาะเอาออกถุงหนึ่งก็เหลือถุงหนึ่งก็แล้วกันเด้อ มาพี่จงขาญาติทวดขามาทานด้วยกันค่ะน้ำจิ้มก็มีสองอย่างนะ เอาผสมทีเดียวเลยมะ ผสมทีเดียวเลยนะอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนางรู้อ่ะถ้าเราไปนะเออนางจะสั่งให้เรากินแบบจุใจไปเลยนะ อือหือ นี่เลย เยอะนะคะเยอะค่ะแต่นมจีนพวกนี้เอาได้ จะประมาณนี้อ่ะเก็บในกล่องค่ะอุ่นอยู่นะคะโอ้ยตายแล้วพี่น้อง พัดลมก็ไม่ได้เอามานะ เก็บไว้ข้างบน โอเคเห็นไหมคะ น้ำจิ้มอีกสองชุดเนาะเราเก็บไว้ชุดนึง อ้าติดเถอะ ไม่ต้องอะไรลงมาประมาณนี้ เนี่ยผักเนี่ยต้องทานให้หมด ก็เพอผักกาดแก้วเนี่ยไม่พอนะคุณท่านแอดไปนะ แอดจะชอบกินอย่างเยอะลูกก็บอกกินไปแม่กินไปกินไป เอาจนแม่จะพอเลยพอใจเมื่อไหร่เคลียร์เมื่องานเคลียร์บินเมื่อนั้น นางพูดอย่างนี้ทุกครั้ง แต่เรากินผักเราต้องกินเยอะๆรู้ไหม แม่เป็นคนจัดเยอะๆ อือฮึ ตรงนั้นเนาะ อืม เดี๋ยวมา คือบีเก็บไว้ เดี๋ยวถ้าไม่พอจัดต่อนะตรงนั้นค่ะ มาค่ะ เอ๊น้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มเราเอาใส่ตรงนี้เลยไหม ขี้เกียจไปเอาถ้วยละเอาน้ำจิ้มดีกว่าเทตรงนี้เลยนะ เอาส่วนผสมทั้งสองอย่างเลยไหม เนาะเรากินคนเดียวไม่ต้องถามใครหรอกเนาะ จะเทสองอย่างเทรวมกันไปเลยนะ ก็แพ็คอย่างดี ตัดตัดตัด รีดอุ้ยตัดเร็ว มันเป็นของของเวียดนามนะคุณท่าน ตรงเนี้ยเทพวกเนี้ยต่ออีก นี่จะเอาตรงเนี้ยเทลงไป โอเค จิ้มจิ้มจิ้ม อือหือ เอาน้ำเทตรงนี้ แต่อันนี้ต้องไหมใส่นิดนึงเนาะ คือเรื่องของเรื่องไม่ค่อยชอบกลัวท้องเสียไม่ใช่อะไรหรอก แต่เขาจัดเหมือนให้ใช้ทีเดียวอะ เสียงมันจะรบกวนหน่อยเด้อเสียงปั๊มน้ำอยู่ติดกับบ้านข้างเรานี่แหละสวนลำไยนะทุกท่านค่ะ แต่ถ้าเดี๋ยวจะสั่งน้องบอกว่าถ้าใส่ฮอร์โมนวันไหนบอกเด้อเราจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ่าก้อนขาเทแล้วนะเอาพอค่ะ ที่เหลือไว้จัดพรุ่งนี้ เครื่องเคียงเอาใส่ในจานถ้ามันเหลือก็ ค่อยว่ากันนะคะ แผ่นนี้เหมือนกันแผ่นเนี้ยน้องน่าจะเอามาอีกอ่ะ <laughs> เราชอบกินง่ายเนาะ นะคะเอาตรงนู้นดีกว่า แผ่นนี้ดีกว่าเพราะแผ่นนี้ไม่ถึงก็ไม่ เดี๋ยวเด้อขอโทษจัดระเบียบแป๊บนึง อือฮึ โอเค อือฮึ นี่เลย โอเค จัดไปจัดไป โอ้ย น้ำจิ้มพูดถึงน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราต้องไว้ไกลๆหน่อยนึง ใกล้ๆน้ำจิ้มเรากระดกได้อยู่แล้วแหละ อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ แบบนี้แหละชอบ โอเคไป ทานค่ะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อแม่นมก็ชอบนะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยเด้อ ทานด้วยกันเด้อทุกท่านค่ะมาทานด้วยกันค่ะ จัดระเบียบของตัวเองก่อนนะคะ อือฮึ นี่ค่ะ โอเค รวดเร็วทันใจว่องไว ไม่ลงตัวเนาะไม่เหมือนโต๊ะเขาโต๊ะเขาจะยาวไงใช่ไหม โต๊ะของเขาจะยาวอ่ะอันนี้พร้อมแล้วนะคะอันนี้พร้อมทานแล้วนะคะไปค่ะ แม่นมก็จะจัดเลยนะคะ จัดค่ะจัด ใครชอบเอาผักอยู่ข้างหน้าข้างหลังแล้วแต่ท่านเด้อ แล้วแต่พวกท่านเด้อแต่ แม่นมจะเอาใส่ข้างในเอาผักห่อข้างนอกโอเคประมาณนี้ จะประมาณนี้เลยแล้วแต่ถนัดของใครของมันเด้อ นี่เด้อ กระเทียมต้องเยอะๆเด้อ เผ็ดๆเด้อพริกค่ะพริกแดงค่ะ อือฮะพริกเขียวค่ะ กินให้มันสะใจไปเลยเนาะ กล้วยกล้วยกินกันท้อง มะเฟือง โอ้เยอะแล้วนะ ขนมจีน เอ๊ะเส้นบุญเราก็มี นี่แหละถ้าหิวหิวนะ คำเล็กๆอ่ะไม่หนำใจเลย เออขนมเส้นเขาเนาะขนมจีนเขาเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเนี่ยอือหือ อือหือ ลงไปไม่ต้องลงขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้อง สรุปแล้วเราก็ได้เข้มข้นรวมไปเลย ทีเดียวเลยนี่ตักราดไปเลยปั๊บ มาบ ปั๊บก็ให้นี่เลยค่ะทุกท่านค่ะ มาเลยค่ะทานด้วยกันค่ะ มาค่ะ หืม มาเด้อ ไม่ถนัดเนาะพี่น้องเออ ไม่ลงรอยสักทีนี่แหละไปจัดตรงร้านนะถ้ามีสองชุด แต่แล้วก็เสร็จ ผักนั่นน่ะไม่ค่อยชอบนะผักอะไรเนาะ ผักไผ่หรืออันนั้นน่ะไม่ค่อยชอบชอบอย่างนี้แหละมาค่ะทานได้ค่ะเออคุณข้างค่ะ อืมมันลงตัวค่ะแตงกวาอืมกินใช้มือดิ อร่อย นะคะ อร่อยนะ คำใหญ่ๆคำโตๆนะมาเลยอือหือ อือหือ เผ็ด มะเฟือง กล้วยไม่มีกล้วยก็ไม่อร่อยเลย ขนมจีน คำโตโต ก็ไปให้คุณตาและอีกชุดหนึ่งไปของใครไม่รู้อันเล็ก แต่นางไปกินเลี้ยงรุ่นประมาณนี้ อืมอร่อยค่ะแม่ค่ะ ส่วนมากถ้าแม่ไปแล้วก็กะหล่ำปีม่วงๆคือม่วงๆมันไม่ใช่อาหารของพวกหนูไหน โน โนชอบกินไม่อายชอบเราชอบคำใหญ่ๆนะ ไม่อายใครเลยชอบแบบไหนจัดแบบนั้นค่ะ โอ้ถ้าสำนักงานนะแย่งคนก็กินไม่เป็นให้เราทำให้เออเราไปทำให้เราก็เขาไม่เคยกินนะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้มันไม่ยากมันไม่ผิดแล้วมันไม่ถูก ใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นเลยนะมันไม่ตายตัวนะคะทุกท่านโอเคค่ะนี่ค่ะ อร่อย อืม อันนี้บะผูกมาเด้อทุกท่านค่ะมาหาด้วยกันเด้อจ้า สิ่งทุกอย่างตรงนี้เด้ออือหือแทบจะไม่มีใบอ่ะ มาให้เราอ่ะ ตาเวปลูกอือหือแมวตัวผู้กินจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นค่ะ เผ็ดก็เผ็ดค่ะเขียวพริกแดงใส่หมดค่ะเฟืองก็ใส่โอ้ยอร่อย มาเด้อ มาเด้อมาเด้อเนี่ยที่จริงอยากได้ทั้งใบใหญ่ๆนะ ยัดเข้าปากเลยเมนูเพื่อสุขภาพ อืมอันเดียวลูกไม่กินหรอกเด้อกินคนเดียว อร่อยเอาคำเล็กๆเอาคำเล็กๆหรือว่าคำใหญ่ๆก็ได้หมดสดชื่นเนาะงั้นกัน <coughs> นี่คำใหญ่ๆโตๆโอ้กระเทียมจะหมดแล้วอะ กล้วยแตงกวา แตงกวาเอาละเขาปอกอย่างละเอียด กระเทียมมะเฟือง กล้วยดิบแตงกวา พริก เขียวเหลือง อืมพริกเขียวแดงอือหือ น้ำจิ้ม เผ็ดสะใจคำโตโต อืมผักเขากรอบมากกากแก้วกรอบมาก แม่ลงไปก่อนนะคะลูกห้างลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นางจะกลับแล้วค่ะทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะฝากไว้ อี พี ต่อไปให้ดูแค่นี้นะคะ
เอาชุดใหญ่ให้แม่
ไปนู่นแล้ว ไปนู่นนะจะไปกินไปกินเลี้ยง
รุ่นที่เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวมีคนมารับไปกินเลี้ยงรุ่นค่ะ แค่นี้เด้อ ให้ดูแค่นี้เด้อ
สรุปแล้วนางจะเดินทางแล้วไม่รอแล้วกับใครที่จากตอนบ่ายโอเค ไม่รอแล้ว จะไปละจะเดินทางกลับ นางจะกลับแล้วนางจะกลับแล้ว
บาย สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ ลูกกลับราคาวันที่สิบเก้าเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟค่ะ คลิปนี้ไม่ถึง สามสิบ นาที ยี่สิบแปด นาที ห้าสิบเก้า วินาทีนะคะ ไปก่อนค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ รักทุกคน